การจัดการเรียนรู้แบบ highScope แนวการจัดการเรียนรู้แบบ highScope เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่โรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ได้นำมาบูรณาการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย โดยการจัดการเรียนรู้แบบ highScope เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นให้เด็กได้เรียนรู้แบบลงมือกระทำ โดยผ่านมุมเล่นที่หลากหลาย มีสื่อและกิจกรรมที่เหมาะสมตามวัย มีพื้นฐานแนวคิดมาจากทฤษฎีของเพียเจ ที่ว่าด้วยการพัฒนาทางสติปัญญา ที่เน้นการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ ซึ่งเด็กสามารถสร้างความรู้ได้เอง โดยใช้กระบวนการสร้างสรรค์การเรียนรู้ ผ่านการกระทำของตน ที่มาของการจัดการเรียนรู้แบบ highScope นั้น เริ่มต้นจากการที่ดร.เดวิด ไวคาร์ด ประธานมูลนิธิวิจัยการศึกษา highScope ได้ร่วมทำงานกับคณะวิจัย เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ highScope ซึ่งใช้พื้นฐานจากโครงการ Perry Preschool ที่มีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส ให้มีการศึกษาที่เหมาะสมและประสบความสำเร็จในชีวิต การจัดกิจกรรมจะใช้หลักปฏิบัติคือ PDR หรือ Plan Do Review Plan คือการที่เด็กจะได้เป็นผู้วางแผนริเริ่มกิจกรรมที่จะทำ โดยครูจะต้องเปิดโอกาสให้เด็กได้สนทนากับครู หรือระหว่างเพื่อนด้วยกัน เพื่อวางแผนการทำงานอย่างเหมาะสม โดยเด็กจะได้มีโอกาสเลือกและตัดสินใจด้วยตนเอง ซึ่งโรงเรียนบ้านคลองมะไฟของเรา ได้ใช้วิธีการให้เด็กเลือกกิจกรรม โดยการนำสัญลักษณ์มาแปะติดในกิจกรรมที่ตนเองต้องการจะทำ โดยมีครูเป็นผู้จดบันทึกว่าเด็กต้องการจะทำอะไร และจะทำอย่างไร ดู คือการให้เด็กลงมือทำกิจกรรมตามแผนที่วางไว้อย่างอิสระตามเวลาที่กำหนด โดยโรงเรียนบ้านคลองมะไฟ เน้นให้เด็กได้ช่วยกันคิด ทดลอง และแก้ปัญหาร่วมกันอย่างมีจุดมุ่งหมาย ได้เรียนรู้ตามประสบการณ์ เพื่อค้นพบความคิดใหม่ๆ โดยครูจะทำหน้าที่เป็นผู้ชี้แนะและให้คำแนะนำ รีวิว คือการทบทวนกิจกรรมที่เด็กได้ทำ ว่าตรงตามแผนที่วางไว้หรือไม่ และนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ฟัง ว่ากิจกรรมที่ตนเองได้ทำนั้นมีอะไรบ้าง มีอุปสรรคอย่างไร และเด็กได้แก้ปัญหานั้นอย่างไร โดยครูทำหน้าที่จดบันทึกสิ่งที่เด็กได้นำเสนอออกมา การจัดการเรียนรู้แบบ highScope สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆได้ทุกกิจกรรม เมื่อทำกิจกรรมแล้ว เด็กสามารถที่จะคิดกิจกรรมอื่นต่อเนื่องได้ตามความสนใจ ซึ่งโรงเรียนบ้านคลองมะไฟ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้แบบ highScope จึงเน้นให้เด็กได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ในระหว่างการทำกิจกรรม ซึ่งให้ครูได้มีปฏิสัมพันธ์ และกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้จากกิจกรรมให้ได้มากที่สุด และทั้งหมดนี้คือการจัดการเรียนการสอนแบบ highScope ของโรงเรียนบ้านคลองมะไฟ